สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิง สำหรับคลิปนี้ขอส่งต่อข้อมูลดีๆเกี่ยวกับน้องลีโออธิป ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ ข่าวลูกทุ่งโพสต์มาจากพ่อพ่อแม่แม่พรุ่งนี้ห้องข่าวรับแขก @ช้างไทย เตรียมเปิดห้องต้อนรับลูกทุ่งหนุ่มเสียงดีลีโออธิป ลูกชายแห่งชาติอีกหนึ่งคนของพ่อพ่อแม่แม่กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดหมดดวงฤทัยพลาดไม่ได้ อังคารที่ 14 มกราคมนี้เวลา 13:30 น.ตามมาเฝ้าหน้าเพจข่าวลูกทุ่งกันเยอะๆนะคะ และน้องลีโอยังโพสต์ว่าเข้าไปรับชมด้วยนะคะผม ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC อย่าลืมเข้าไปรับชมกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเรื่องราวข่าวสารดีๆไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ